โอเคครับ ช่วงนี้เราก็มาเข้าสู่ช่วง recap จะเป็นช่วงที่เน้นเกี่ยวเรื่องการ
รี
clean เกี่ยวเรื่องเทคนิคการใช้การเต้น การใช้กล้ามเนื้อ เรามาเจาะเลยว่าเฮ้ย part ตรงไหนดีตรงไหนที่ชอบตรงไหนที่มันยากอ่ะป่ะพี่โตมาลุยกันเลยครับ
เริ่มเลย ไป
อันนี้ชอบตั้งแต่แรกเลย <laughs> เออฮึบ
ภาพสวย
เนี่ย
เออ
เนี่ยสไลด์ระวังเท้า
อู้โอ้โหแรงแขน
โอเคเนี่ยคือ แค่นิดเดียวอ่ะคือแบบตั้งแต่แบบว่าอ่ะออกมาเบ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 าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาวงเนี้ยเน้นเกี่ยวเรื่องการใช้ลายเต้นลายเต้นลายคือลายลายคือเส้น
เบา ใช่
การที่การใช้การเต้นเกี่ยวเรื่องเส้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยากเพราะว่าหนึ่งการที่แบบว่าเหวี่ยงแขนเป็นเส้นตรง
อืม
เส้นตรง ทุกคนต้องทำเหมือนกัน จะองศาแค่อ่ะใช่เนี่ยให้เป็นเส้นขนาดไหนพี่นัทลองยกแขน
ยากนะ
บางทีมันต้องตรงเหมือนกันแล้วต้องคมด้วยนะบางทีอาจจะเป๋ลงมาอันนี้คือองศานิดเดียวผิด แต่ 45 องศา 45 องศาบน สังเกตดูว่าเขาเต้นลายเป็นลายที่สวยมากและลายที่แบบคมชัดมาก แล้วออกแรงแบบหยุดแบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ผู้หญิงแบบ
ออกแรงแขนแรงขาได้เก่ง
ใช่ดีมากดีมากเลยแหละ
ดีมาก
ยิน
ดีมากไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากแล้วแบบว่า ความชัดลายของลายโคตรชัดเลยแล้วความไอ้ part แรกเนี่ยโคตรแรงเลย
เดี๋ยวดู part แรกนะไป
แรงมาก
ใช่
เนี่ย
เอียง
เน้นที่
เออ
แล้วเป็นธรรมชาติเอ๊บ
ออกแรงแขนดีมาก
เนี่ย
โอ
แต่เนี้ย อันนี้ถือว่ายากนะ
้
สองภาพติด
ภาพต่อเนื่อง
ใช่เขาเรียกว่า2มิติภาพ2 มิติคือภาพหลอก
อ่า
คือคนหนึ่งกระโดดข้ามเพื่อดึงสายตาอีกคนหนึ่งเหวี่ยงลงไปข้างหลังซ้าย
สไลด์ลง
แต่คนที่สไลด์ลงเหมือนฉีกขา
ลงข้างหลัง
เออเออเออ
ไหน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 พี่โต
ฉีกขาแบบตรงกลางอ่ะ
ดูไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่
ดูก่อน
เราโดนหลอกข้างบน เนี่ยดู
โอ
โอ้
้ เขาฉีกขาไปข้างหลัง
คือ
ยังยิ้ม
ใช่
อ่ะ
มาดูดิ
<laughs> คือ
ยอดอ่ะ
อันเนี้ยถือว่ายากนะในการที่อันนี้ท่านที่เคยทำอยู่ คือ โคตรเจ็บเลย
อืม
เจ็บเลยคือหนึ่งเราต้อง split ให้ถูกต้องสองใช่สองเราเลือกการก้มคือต้องต่ำถ้าไม่ต่ำจริงหัวนี่ฟาดขาเพื่อนเลยครับ
สปิดตรงอย่างนี้
จริงๆ อันนี้ถือว่ายาก
เก่งมาก
ลม
เพราะว่าจังหวะที่ผลักไปแล้วคือหนึ่งไม่ใช่ผลักธรรมดานะ ต้องสไลด์ไปอีกเพื่อให้พ้นจากฐาน
เออ
เพราะไม่งั้นลุกขึ้นไม่ได้ อันนี้ถือว่ายากถือว่ายากใช่ใช่
เก่งมาก
สุดยอดอ่ะ
ต่อนะครับ
เจ๋งว่ะ
เนี่ยเราก็ลุกขึ้นรีบลุกขึ้นมา
เออคือมาเต้นต่อเลย
เนี่ยเห็นไหมลายตรงทุกอย่างคืออ่ะ
เนี่ยดูหัว
ยากอ่ะ
จังหวะขาองศาการขาการหู
การเอียงหัว
คือ
เป๊ะเวอร์
แม
เนี่
่
ย
เนี่ย
โอ้โหนะโทษนะครับ
เนี่ย
รายละเอียดสังเกตนะ หัวเข่าแม้กระทั่งการยกขาหัวเข่าอ่ะเขายังยกเป็นเส้นตรง หัวเข่า
ใช
ใช่
่
ตรงหมดเลยนะ ลองสังเกตนะ แล้วเรื่องการที่สไลด์ขา slide and ยก slide and ยกลายเดียวกันหมดเลยนะ
อ่า ปลายเท้าที่
เนี่ย
ใช่
นี่ขนาดหยุดอะดูดิ
สไลด์ ใช่แล้ว
ลายใกล้เคียง
ใช่
ก็มันจะมีสามคนกับสามคนสามคนจะทำโรเจอร์ไปหันหน้ากับโรเจอร์หันหลังแล้วคนหันหลังอ่ะผมยอมเลยนะ
มาก
แบบว่า
อืมมันจะไม่เห็น
คือมองยังไงอ่ะเนี่ยคุณ
เออ
อ๋อ
ต้องดูตอนโรเจอร์
มันต้องแม่นยำเวอร์
ดูนะ เนี่ยสามคนนี้จะหันหลัง
อ่า
อืม
เนี่ยเป๊ะมากแล้วก็หยุดเป๊ะ
มูฟถอยหลัง
อ๋อ คือโอ้โห
สวยสวย
เดี๋ยวนะครับ ที่อย่างที่พี่โตบอกว่ามันยากมากเพราะว่าหนึ่งสังเกตนะว่าเขาเวลาถ่ายวิดีโออ่ะเขาจะไม่มองกระจก
ใช่
ใช่
เขาจะมองที่กล้องกระจกอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะ
อืมอืม
ใช่
ไม่มีกระจกเลยแล้วหนึ่งเขาต้องใช้ sense ในความรู้สึกที่แบบว่า sense มากเลยอ่ะ
ต้องซ้อมโคตรเป๊ะอะ
ใช่ซ้อมสอง pattern ต้องโคตรดีเลยแล้วช่องไฟคำว่าช่องไฟก็คือการวาง pattern ระหว่างแยกอ่ะเหมือนกับว่าอ่ะนี่มี1คน2คน3คน4คนอ่ะ3คนเราจะต้องวางช่องไฟเนี่ยให้เท่ากัน
ให้ดู
แต่ถ้าอย่างเงี้ยนิดเดียวพลาดนิดเดีย้ว
อันนี ไม่ได้ช่องไฟตก
ใช่อันช่องไฟเนี่ยก็ผิดคือถ้าเกิดยืนขนาดนี้ก็ต้องแบบเท่ากันหมดอันเนี้ยสำคัญที่สุดอันนี้ถือว่ายากมากแล้ว
อันนี้ก็ยืนผิด
move หันหลัง มาช่องไฟแล้วแบบสมบูรณ์มากเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ อ๋อ
เนี่ยลายเดียวกันแบบว่า โอ้ my god เนี่ยเน้น
ยืน
โอ้
ที่เน้นจุดหยุดดีมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะจุด
จุดหยุด
หันหน้าไหม
เออพอยต์เหรอ
อ๋อ
เออ
โฟกัส
เขาเรียกว่าอย่างหนึ่งเทคนิคที่
ที่อย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊บ
ใช่ใช่ใช่
ทีมเราใช้บางทีอย่างที่ครูบอสสอนบ่อยเขาเรียกว่าจุดโฟกัสจุดหยุดบางทีอ่ะมืออย่างมือหยุดอ่ะจุด A ไปจุด B บางทีเราจะโฟกัสเลยว่าอ๋อนี่จุดหัวไหล่หัวไหล่ก็คือหัวไหล่เหมือนกันทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันสังเกตเวลาเขาเตะพับเป็นหนีบน่องหนีบ
แปดด้านหลังใช่ไหม
อืม
ใช่เวลาเขาหนีบสังเกตว่าเขาหนีบอ่ะเขาหนีบแล้วส้นเท้าจะติดที่ก้นเขาจะสุดมากถามว่ายากไหมยาก
อืม ยาก
การที่พับขามาเกือบสุดอ่ะยากนะเพราะบางคนกล้ามเนื้อถ้าไม่ stretching จริงอ่ะไม่ได้ขนาดนี้นะถือว่ายากมาก
ใช่
ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับ
ต่อครับ
มาดูขาเขาสิ
ขาเรียวมาก
สวย
เนี่ยลายเดียวกันหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือแบบ
เนี่ย
เป็นลาย
ผมชอบ
องศาเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เป็นลายที่นักเต้นใฝ่ฝันมาก
ดูดิยืนพื้น
เนี่ยอันเนี้ยชอบอู้
เนี่ย
อัน
โอ
กระฉับกระเฉง
้
นี้ยากนะภาพเล่นภาพเสร็จแล้วหลังวืบขึ้นมาทีเดียวคือบอกมันเป็นเหมือนภาพเขาเรียกว่าภาพซ้อน
กำลังขาเขาเยอะมากเพราะว่า
อืม
จากที่เราเต้นแล้วลงไปนั่งเล่นภาพแล้วเราลุกขึ้นมาคือเขานั่งติดพื้นมากเลยนะ
เออ
สองคนหน้าแล้วก็ลุกขึ้นมาหันตัว
อืม ใช่
โอ้
ยากครับอันนี้บอกว่ายากไม่
เขาเต้นโหดมาก
เพื่อนๆลองดูครับลองนั่งเอานั่งแบบเอาก้นติดพื้นแล้วก็ลุกขึ้นเลยอ่ะ
โอ้มันเมื่อย
นั่งต่อลองตอนนี้เลย
จริงครับจริง
<laughs> ต่อเลย
ยาก เนี่ยกล้ามเนื้อ initial เนี่ยลง
เออ
เนี่ยความน่ารักความลายดีมากเนี่ยเน้นที่เดสก์ท็อปหยุด
ภาพสวยมาก
เอออาร์ม
องศาแล้วเหวี่ยง
โอ้
สวิง
มือแบบโอ้โหบอกว่าแทบอาร์คเลย
ไอสวิ งครั้งที่สองอ่ะเหมือนเขากระชากทำโรเจอร์ด้วยนะทำเข่าอ่ะตอนสวิงครั้งที่สองด้วยทุกคนดู
อืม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 
อัพมา
โอ
อ๋อ
้
ว้าว
ไปและแอด step กระโดดอีกทีนึงถือว่ายากยากยาก
เออ
เนี่ยเน้นเรื่องรายละเอียดดีมากอันนี้
เหมือนกันเกินไป
เป็นท่า basic เรียกว่าชาลตัน
ชาวตัน
ถ้าใครอยากรู้ว่าท่านี้เต้นยังไงก็ลองไปดูช่วงที่ครูบอสสอนเต้นนะ
เออ
สอน
ครับจะมี
ใช่ใช่
ไปแล้ว
สอน
ครูสอนไว้แล้ว
จริงๆจริงๆท่านี้ยากมากๆ
ยากยากยาก
เพราะว่าผมเคยสอนเด็กๆอะไรเงี้ยคือยากยากใช่ไหมครู
ยาก ใช่เพราะว่าเด็กทุกคนต้องเรียนรู้เกี่ยวเรื่องการใช้ส้นเท้า
ส้นปลายใช่ไหม
out and in and out and in ตรงนี้ถือว่ายากแล้วเขาทำได้ smooth มาก
มาก
มากมากๆเลยแหละและถือว่าทำได้ดี
อืม
power น้ำหนัก
มัน
สุดยอด
เดือดอ่ะ
บอกแล้วกำลังขาเขาเยอะจริง
เดือดเดือดจริงเดือดจริง
เออ
ต่อเนาะ
แต่ขาเขาเหมือนไม่มีแรงแต่ก็แบบ
ใช่ขาเขาเร็ว
เหมือน มี
ดู
อ่ะ
เขาเรียก
แรงอ่ะ
ขา
ว่าอะไรนะเขา
เออ
เออ
กล้ามเนื้อมัดเซียมมันอยู่ภายใน
คือเขาเรียกอะไรนะขาเขาไม่ได้ส่งว่าสมมติเราดูอย่างเงี้ยเราไม่ได้อุ้ยเขาจะมีแรงเต้นแต่เขามีแรงเต้น
น่าจะแน่นมาก เออ
ใช่ บอกแล้วแบบเป็นคนสวยน่ารักแต่เต้นแข็งแรงอ่ะ
ต่อ
โอ้โห
ได้ไงวะ
เนี่ยความกรูฟออกวึบเนี่ยนะ
เนี่ยดีมากโอ้ชอบอันนี้
ฮะฮะฮะ
และเขาไม่ได้มองกันเลยนะ
ใช่เนี่ยองศาเดียวหมดอย่างที่ผมพูดเลย เข้าลายเป็นเส้นเดียวตรง เนี่ยตรงหมดเป๊ะทุกอย่าง
เป๊ะไป
โอ้โห
เป๊ะมาก
อันนี้ภาพ
ซ้อมกี่ปี
เนี่ยแต่ละคนชายมากแบบว่า เนี่ยความเป็น character ของแต่ละคนอ่ะ
เอ้ยสวย
เนี่ยอันเนี้ยน่าดี
นี่
โอ้
นี่
ผมขอดูภาพเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม
เออ โอ้โห
ภาพเมื่อกี้สองคน
ชอบความ detail หมุนสองคนอ่ะ
หมุนสองคนแต่ว่าเป๊ะมาก
เหมือนฝาแฝดเลยเนี่ย
แล้วก็จบปัง
การที่เราจะทำ
เออ
pattern อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราไปอย่างเงี้ย เป๊ะ
เออ
มันเป๊ะ
ยาก
แล้ว
แบบไร้
ยากยาก
หมุนอีก
ที่ติไร้ที่ติ
ใช่
ในจุดที่ไม่ควร
เนี่ย
โอ้นี่ยากนะ
อะปล่อยมือลงใช่
โอ้
เฮ้ยเขามี detail ทุกคน
ใช่
แล้วเอาลง
เห็นไหม
ไหน
จน
มีรายละเอียด
เขา take time กับมันมากเลย
มีรายละเอียดว่ามีให้คนไขว้ขากับกลางขา เดี๋ยวผมหยุดนะ
อ๋อ
อืม
ไขว้กลางไขว้กลางเพราะว่าเขาออกมาเป็นออกไขว้ออกและหยุดที่ไขว้เวลาเราใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาก็โดนหมุนกัน
พี่โตสายตาดีแฮะ
ไวมาก
อ๋อใช่ใช่เพราะมันแค่แวบเดียวเอง
เพราะ
ใช่
เนี่ยแล้วดูมือเขาดีลากลงจนแบบ
ว่าแบบ สุด
จนถึงเออ
ไม่มีรักไก่เลยจ้า
เนี่ยลายตรงมากองศาเดียวกันหมดเลย
อืม อืมเป๊ะอะ
โอ้
เขาเป๊ะเกินไปแล้วอ่ะ
สุดยอดแห่งความเป๊ะเออ
กรุ๊ ปดีสวย
เนี่ย
อันนี้ยากนะ
นี่ชอบภาพ
อืม
เออเนี่ยความน่ารักออกมาปึ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี้
ดูนี่สวยอ่ะ
เนี่ย
ไหลแบบว่าโอ้โหภาพดีมาก
สวยมาก เออ
โอ
แม่เนี่ยสวยมาก
้ เข้า
เอาอีก
เฮ้ยดู
นี่
เอาอีก
ใหม่
ชอบมากโอ้ขนลุก
คือมาอยู่ตรงนี้มุมนี้แต่พอเต้นมาเสร็จแล้วดันเข้าอีกคนนึงออก choreo เก่งนะคิดภาพดีเล่นเขาเรียกว่า
เก่งมากนี่เขาจะให้สามคนนี้
เออ
เล่นภาพง่ายแต่ดูมีเสน่ห์ อันนี้ยากอันนี้ยาก
ใช่แล้วจด
นี่โอสกูละ เฮ้
ยกขาสูงมาก
เฮ้
ยากมาก
โอ้เหมือนจะเวฟ
เนี่ย
นี่
โอ้ยขนลุก
อันนี้ถือว่ายากครับยากยาก
ไปอันก่อนหน้าได้ไหมครับ
ยากได้ได้ได้
เหมือนเขาใช้ส้นหรือปลายนะตอนคลิกอ่ะ ให้ทุกครูดู
น่าส้นนะเดี๋ยว ตอนไหนเอ่ย ส้น
อ๋อ
โซน
ส้นแล้วเตะใช่
โรเจอร์คิกโอ้ยเดือดเนี่ย
แต่
เนี่ยโอ้
จำอ่ะเนาะ
ช่วงที่
ยท่าเนี้ยยาก
ยากนะครู
ยาก
นะ
เหนื่อยนะ
ยาก
ถ้าจำถ้าอุณหภูมิ
เหนื่อยด้วยยากด้วย
ปกติจบเพลงอะ
เนี่ย เนี่ยจังหวะที่พี่โตบอกว่ามันจะมีจังหวะถอยหลังคือชาร์จ
เออ
เพื่อเตรียมนี้ให้มีแรงเหวี่ยง
ใช่
พอแรงเหวี่ยงสังเกตนะครับ เวลาเขาเหวี่ยงอ่ะ ช่วงที่เหวี่ยงอ่ะตรงท่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยากเพราะว่าองศาในการที่เหวี่ยงมันจะเหมือนกับว่าการ spin การหมุน spot turn ต้องการ
spot turn
ใช่ spot turn ก็คือการใช้หน้า spot เหมือนแจ๊สปุ๊บ turn ไอ้ตรงนี้เขาต้องใช้ด้วยเพราะธรรมดาปกติ เคยหมุนแค่รอบเดียว อันนี้น่าจะเป็น2รอบ ก็คือหมุนอยู่ที่รอบหนึ่งอีกรอบอีกฮะอีกรอบหนึ่งจะเป็น half แล้วกระโดดปุ้งลง ถือว่ายากนะ ไม่เซด้วยนะ
อืม
ดูลองเนี่ยพี่โตลอง
ใช่
ผม
ดูรายละเอียดดิ
เกินไป
เป๊ะมาก
ยอมอ่ะ
เนี่ยนะครับ ดูอันนี้ถือว่าท่ายากมากท่ายากมาก เนี่ยชาร์จไปฮึบแล้วเหวี่ยงหมุนฮึบ
อ๋อแล้วเหมือนเขาฟรีอยู่บน
อืม
สวีอยู่ที่
อากาศด้วยป่ะครู
ใช่
มาเห็นเท้าป่ะ
เหมือนอยู่กับที่ก่อนปึ๊บแล้วกระโดดกลางอากาศ
นั่นน่ะเหมือนวางดู
ใช่แล้วก็ jump down เนี่ยแหละ
น่า
ใช่เนี่ยถือว่ายาก
หมุนขาเดียว
ยาก
โอ้โห
จริงๆคือยืนบนขาเดียว
ยาก ใช่ถึงบอกว่ายืนขาเดียวนะ แล้วอีกรอบหนึ่งคือกระโดดลง
แล้วนี่คือท้ายเพลงนะจ๊ะ
เออเนี่ยรายละเอียดโคตรมีเสน่ห์เลยอ่ะ
แรงยังไม่ตกเลย
เกินไป ไม่เหนื่อย
เอ
โอ้
กันหน่อยเหรอ
แล้วมือไม่ลกเลยอ่ะแบบคลีนมาก
โอ้โห คลีนดีมาก
โอ้โห เนี่ยเราก็นั่งสุดเห็นว่าครูเขาวางเข่าอ่ะ
ติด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 
ให้ใจไปเลย
เอ สุดยอดมาก
ชอบมาก
<laughs> โอ้
จริงๆแล้วเขามีมาหลายเพลงมากแล้วครับแต่ผมเลือกเพลงนี้มาให้เพราะเดือดแต่
สกิล
เดือด
เพลงอื่นก็ยังเดือด
สกิลหนักสุด อ่ะ
จะบอกได้เลยว่า โอ้โห GFriend ถือว่าเป็นวงที่เขาก็ต้องฝึกเยอะเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ากว่าจะมาได้ขนาดนี้การเต้นเกี่ยวเรื่องลายยากมาก power หรือว่าทุกสิ่งอย่างแต่จุดเด่นหลักๆของเขาอ่ะ ให้เลยว่า 1 เรื่องรายละเอียด รายละเอียดเขาดีมาก
อืม
ดีมากแล้วความคมชัดของท่าเต้นคือแบบว่า ว้าวว้าว
เป๊ะอะ เรียกได้ว่าเป๊ะอะ
มัน ใช่พอเราเป็นนักเต้นใช่ไหมแล้วเราจะชอบดูนู่นนี่นั่นแล้วอันเนี้ยคือมันเป๊ะจริงๆ
เออ เออ
แล้วแบบ
มันแบบ
แล้วมี groove ดีด้วยนะ ไม่ใช่แบบทุกอย่างคือ groove มีการส่งเออ
มันไม่ได้ง่ายเลย การที่จะเต้นเป๊ะกันให้หกคนให้เหมือนกัน
ใช่
อืมใช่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 
ใช่ใช่
ยาก
แล้วลายท่าเขาแบบมันเป็นสิ่งที่บางลายอ่ะแม้แต่นักเต้นเองก็ต้องพยายามเพื่อให้ได้ลายนั้นในการยกขาอย่างเงี้ย
โอ้โหยากยาก
ยกยังไงให้เท่ากัน
ยากยาก
ใช่
ทุกคนจะเฟกเท้ายังไงให้เท่ากันอย่างเงี้ย
แล้วการเก็บแขนพอ
ยาก
GFriend เต้นแล้วเขาเคลียร์ทุกอย่างจะปลายมือจะอะไรอย่างเงี้
เออ
คลิปเก็บ
ยทุกอย่างเหมือนกันจะแบจะกำจะเอาไว้ข้างหลัง
กำหมัดเก็บ ไขว้หลัง หรือว่าจะไว้
ใช่
อันเนี้ย
ที่ไหน
เก็บ
เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยสำหรับถ้าจะดูวงไหนที่แบบ
ใช่
clean จริงๆอ่ะ
เนี่ย
อ่าอ่า
อันนี้
แนะนำให้
ใช่ใช่
clean มาก
ใช่ใช่
อันเนี้ยคือคลีนมาก
อืม
pattern ก็ pattern
แล้วเสถียรมาก
เป็นอีกวงหนึ่งที่เต้นโคตรดี
ใช่
ดีมากดีมากยอมใจแบบแล้วเพลงเขาน่ารักอะแต่เขา
ดีมากดี
เออ
เต้นแบบ
เออ
ตาแตก
จริง
เกิน
ตาแตก
แต่ว่าชอบตรงที่เขาผสมความน่ารักกับความโหด
ใช่
มาเอามากลมกล่อมกัน แต่ว่าพอมาดูเสร็จเฮ้ยมันก็ไม่ได้โหดมาก แต่มันจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูอ่ะน่าดูอ่ะ
ใช่ใช่
ดูสบายตา
เออดูใช่ใช่ใช่ดูสบายตา
เออ เขาเต้น ดูไม่เหนื่อยอ่ะอืมเดี๋ยวลองเขาเต้น
เขาน่า จะอะไรนะ flexible เรื่องฉีกขากันได้ทุกคนเลยนะ
โอ้น่าจะใช่
ใช่
ถือว่า GFRIEND เป็นวงที่แบบว่า ว้าวมากจริงว้าวในความรู้สึกคือหนึ่งเกี่ยวเรื่องความเก่ง
อืม
ความสวยความน่ารักความมีเสน่ห์ความชายของศิลปินทุกอย่างดีหมด
ใช่ใช่
คือ อยากพูดอีกแล้วอะว่าศิลปินเกาหลีอะเขาไม่ใช่แค่เป็นแค่
สุดยอด
ศิลปินแต่เขาเต้นได้เขาทำทุกอย่างได้ คืออันนี้เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรา respect กับศิลปินเกาหลีทุกวงเลยว่า เขาเก่งจริงแล้วเขาเหนื่อยนะ
ใช่ครับ
เขาเหนื่อยมากในการที่เขาฝึกขนาดเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย การที่ไปอยู่ตรงนั้นได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันยากมากกับคนคนหนึ่งอ่ะ
มันน่า support แบบว่าเอ้ยเราแบบเราติดตามทุกวง
ใช่ ใช่ใช่ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ
แชร์กดกระดิ่ง่
ง
และกด subscribe ช่อง
ครูบอส
Channel
Channel